หนึ่งในหน้าข้าวเหนียวมูนยอดนิยมเนื้อนุ่มหวานมันหน้าสังขยาครับ หนึ่งในส่วนประกอบหลักของสังขยานะครับก็คือไข่ครับเราสามารถใช้ได้ทั้งไข่เป็ดและไข่ไก่แต่เพื่อให้ได้เนื้อสังขยาที่นุ่มวันนี้เราจะใช้ไข่ไก่ครับ ในการทำสังขยานะครับให้เราตอกไข่ทั้งหมดใส่ลงในชามผสมตีให้เข้ากันดีแล้วก็พักไว้ก่อนครับ ในชามผสมอีกใบหนึ่งใส่น้ำตาลปี๊บ แป้งข้าวเจ้า และกะทิลงไปครับ ฉีกใบเตยแล้วก็นำลงไปขยำให้ส่วนผสมละลายดี ใส่ไข่ไก่ที่พักไว้เทลงไปในส่วนผสม ขยำให้เข้ากันดีอีกครั้งนะครับหลังจากนั้นก็นำใบเตยออกแล้วก็กรอง เทใส่พิมพ์ วางใส่ลังถึง นำไปตั้งบนน้ำที่เดือดดีแล้วปิดฝาแล้วก็ปรับความร้อนให้เป็นไฟอ่อนนึ่งสังขยาเป็นเวลา 25 นาทีหรือจนสุกดีครับ สำหรับข้าวเหนียวมูนอร่อยๆนะครับสามารถรับชมได้ในคลิปวิธีการมูนข้าวเหนียวของเราครับ นอกจากรับประทานกับข้าวเหนียวมูนแล้วนะครับเรายังสามารถดัดแปลงประยุกต์ใส่ฟักทองใส่เผือกลงไปได้ด้วยนะครับ